สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการน้องเน่งน้องแกลมาเจออีกแล้วนะคะ เรามีนัดกันเป็นประจำค่ะ ทุกวันศุกร์แล้วก็วันเสาร์ วันนี้วันศุกร์นะคะ ก็จะทำให้คุณได้มีความสุขตามชื่อวันเลยทีเดียวเชียวค่ะ เจอกับอูมิลดาเจริญทวีรัตน์เป็นประจำนะคะ ที่นี่ที่เดิมเลยทาง ซี ที เอช ลูกทุ่งเงินล้าน รายการที่จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปสัมผัสกับเรื่องราวของศิลปะวัฒนธรรม สถานที่ท่องเที่ยวรวมถึงศิลปินใต้ค่ะ วันนี้ต้องเกริ่นบอกกันนิดนึงคุณผู้ชมห้ามพลาดนะคะ เพราะว่าแขกรับเชิญของเราเป็นหนุ่มใต้จากจังหวัดภูเก็ตกันนะคะเขาบอกว่าเป็นหนุ่มมาดเข้ม นิสัยดี ยิ้มง่ายมากความสามารถ แต่ที่บอกมากความสามารถเนี่ยแน่นอนค่ะ พูดถึงในเรื่องของการร้องเพลงหนุ่มคนนี้ไม่เป็นสองรองใครอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเกริ่นบอกชื่อนิดนึงก็ได้ หนุ่มคนนี้มีชื่อว่าเม่นจ้าแต่ว่าเขาจะมาพร้อมกับเพลงหวานๆเพลงไหนคุณผู้ชมต้องติดตามนะคะ และแน่นอนค่ะ ใครที่เป็นแขกรับเชิญในรายการน้องเน่งน้องแกละเนี่ยจะต้องมีคำใต้มาฝากกันวันนี้เขาจะมีคำใต้อะไรมาฝากกันนั้น เดี๋ยวต้องติดตามด้วยนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้อยู่ในรายการน้องเนงน้องแกละทาง ซี ที เอช ลูกทุ่งเงินล้าน ตั้งแต่ช่วงวันเที่ยงจนถึงบ่ายโมงรับรองว่าคุณจะมีความสุขอย่างแน่นอน แต่ว่าตอนนี้ไปพักกันก่อนแล้วกันลอบมาช่วงหน้ามาเจอกับนุ่มใต้คุยกับสาวใต้คนนี้เลยค่ะ
ปกติอีฟจะเป็นคนที่อ่านหนังสือดึกๆ แล้วก็เป็นคนที่ตื่นเช้า เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้อีฟเนี่ยรู้สึกแบบสมองตื้อๆ แล้วก็ไม่ bright ตัวช่วยในการดูแลรักษาสุขภาพของอีฟนะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ น้ำมังคุด วาย ทู ซี ค่ะ ซึ่งมีเซนโทนนะคะที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระสำคัญนะคะ ยังจะทำให้ผิวพรรณของอีฟเนี่ยสดใสเปล่งปลั่งขึ้นอีกด้วยค่ะ
สวยอย่างเธอมันเกินนางฟ้า ไม่ได้แต่งหน้า ยังแจ่ม เสพติดรอยยิ้ม ไปจนงอมแงม แต่หมดสิทธิ์แอมเพราะแก้มเธอมีเจ้าของ โบราณว่าหน้าต่างมีหู และบานประตู มีช่อง จะทำอะไร ก็กลัวคนมอง ยิ่งแฟนเธอจ้อง ฉันเองยิ่งต้องเกรงใจ แฟนเพลอแล้วค่อยเจอกัน ถ้าแฟนอยู่บ้านก็อย่าไปไหน แต่ถ้าเผลอรีบมาไวไว ถ้าได้พูดไป ยังใจก็คงเข้าท่า คิดจะพูดกับเธอแบบนั้น แต่กลัวสวรรค์ ฉันว่า กลัวผิดข้อสามสิ้นธรรมจันยา หลวงพ่อก็ว่า รักแฟนชาวบ้านมันบาป เอาแฟนเพลอแล้วค่อยเจอกัน ถ้าแฟนอยู่บ้านก็อย่าไปไหน แต่ถ้าเผลอรีบมาไวไว ถ้าได้พูดไปยังใจก็คงเข้าท่า คิดจะพูดกับเธอแบบนั้น แต่กลัวสวรรค์ ฉันว่า กลัวผิดข้อสามสิ้นธรรมจันยาหลวงพ่อก็ว่า รักแฟนชาวบ้านมันบาป ก็เลยได้แต่ เก็บคำว่ารักในใจ
คุณผู้ชมคะแล้วเราก็ได้ฟังเพลงแล้วก็เสียงเพราะๆของหนุ่มคนนี้แล้วนะคะหนุ่มมาดเข้มยิ้มง่ายอัธยาศัยดีมากความสามารถด้วยนั่งอยู่ข้างอูแล้วนะคะต้อนรับน้องเม่นวรัญญูค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> ครับผม
โอ้โหจริงๆแล้วต้องบอกอย่างนี้เลย มันมันเข้ากับช่วงชีวิตในยุคปัจจุบันของคนนะคะคือบางทีเนี่ยบางคนชอบแบบแฟนเผลอแล้วเดี๋ยวเจอกันนะน้องอะไรอย่างงี้อ่า
ทำไมครับ ใช่ครับสมัยสมัยนี้นะครับ
สมัยนี้เป็นหรือเปล่าเอามาจากชีวิตจริงหรือเปล่า
<laughs> อาจอาจจะฟัง อาจจะฟังดูแบบไม่ดีนะครับผมแต่จริงๆแล้วชีวิตจริงไม่ได้เป็นอย่างนี้ครับแล้วก็ในเนื้อเพลงมีสอนไว้นะครับว่า
ค่ะ อ่า
อย่าทำอย่างนี้ดีกว่าหลวงพ่อท่านว่ามันผิดศีลข้อสามครับผมก็ได้แค่คิดใช
อื มเมื่อกี้เขาบอกไปแล้วได้แค่ได้แค่คิดแต่แถวนี้ไม่ได้แค่คิดหรอกทำจริงๆนะคะแฟนเผลอแล้วเจอกันประมาณนั้นเลย
่ ใช่ครับผม <laughs> แล้วแล้วพิธีกรทำบ้างหรือเปล่าครับ
อ๋อ บังเอิญไม่มีแฟนเนี่ยสิเอ
จริงหรือเปล่าครับผม
อ ก็เลยร้อยแฟนเผลอไม่ได้ว่างั้นนะคะอ่ะอย่างนี้ดีกว่าพูดถึงเพลงเมื่อสักครู่นี้แฟนเผลอแล้วเจอกันนี่จริงๆแล้วเป็นซิงเกิลแรกของเราหรือเปล่า
ซิงเกิลแรกที่ปล่อยออกมาแล้วครับเรียกว่าเป็นเพลงแรกในวงการลูกทุ่งเลย
อ๋อต้องถามอย่างนี้ก่อนคือเห็นหนุ่มคนนี้เนี่ยนะเป็นนักร้องที่หน้าตาดีเสียงดีด้วยแต่คุณผู้ชมอาจจะไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้หนุ่มเม่นเขาเคยผ่านงานในวงการบันเทิงมาก่อนแล้วคืองานอะไร
ขอบคุณครับ <laughs> ก็จะมีเป็นภาพยนตร์ประกวดนะครับแล้วก็เป็น
อ่า
หนังหนังภาพยนตร์ วี ซี ดี ครับผมแล้วก็มีการเดินแบบ
ค่ะ อ๋อ
มาบ้างครับผม
โอ้ก็ทำหลายอย่างเนอะ
ครับ
ทั้งเรื่องของการแสดงทั้งการเดินแบบแล้วเป็นไงมาไงถึงมาเป็นนักร้องได้อ่ะ
ก็จากการที่เราได้เดินอยู่ในวงการบันเทิงก่อนนี่แหละครับแล้วก็ได้มารู้จักกับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ว่าเอ้ยหน้าตาแบบไทยๆนะแบบ
อ๋อ อืม
ร้องเพลงลูกทุ่งอะไรได้ไหมเขาก็เลยว่าเราก็แบบโอกาสอะไรมาก็คว้าไว้ก่อนนะครับ
อ่า
เห็นเป็นโอกาสดีหมดแล้วก็
คว้าไว้ก่อนนี่หมายถึงว่าเราถนัดกับการร้องเพลงไหม
ใช่ครับ เรียกได้ว่าไม่เคยร้องเพลงเลยครับไม่เคยร้องเพลงลูกทุ่งเลย
อ้าว เหรอ
ใช่ครับ
แล้วยังไงยังไงไปฝึกพอมีโอกาสมาปุ๊บคว้าก่อนเลย
ก็ลองไปพร้อมเขาดูก่อนครับผมแล้วก็ลองร้องเท่าที่เราร้องคิดว่าเราร้องได้
อ่า อืม
ก็ลองให้เขาฟังเขาว่าโอเคนะ ได้ เรียนรู้เพิ่มเติมอีกหน่อยจากประสบการณ์จริง
อ่า ตอนตอนนั้นร้องเพลงอะไรที่เขาบอกว่าอ่ะให้โชว์ร้องเพลงนิดนึงตอนนั้นเม่นร้องเพลงอะไร
ตอนนั้นร้องเพลงของเจ้าชายลูกทุ่งครับผม
ใครคะพี่ก๊อต
ก๊อตจักรพันธ์ครับผม
นิดนึง sample นิดนึงนิดนึง
ได้นะครับ ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน ท่องคำเติมฝัน ปลอบใจรอวันที่คอยแสนไกล ในร้องนานมากครับผม
โอ้ เจอแบบนี้ปุ๊บเขาเป็นไงโอเคเลย
เขาว่าพอได้ครับ
พอได
<laughs> เอามาพัฒนากันได้อย่างนี้
้ เออพัฒนากันได้อะไรอย่างนี้นะคะอ่ะจริงๆเราพูดไปสักระยะหนึ่งแล้วแล้วก็อย่างที่เราบอกว่าแขกรับเชิญถ้ามารายการนงเน่งนงแกล้ต้องเป็นคนใต้จริงๆแล้วเป็นคนจังหวัดภูเก็ต
ครับผม เป็นจริงๆแล้วเกิดจังหวัดสงขลาครับผมแต่มาอยู่ภูเก็ตไล่ปีนานมากเลย
อ่ะ อ๋อนี่อยู่จังหวัดเดียวกัน พี่เกิดจังหวัดสงขลาไปอยู่จังหวัดนครศรีธรรมราชอันนี้เกิดสงขลาไปอยู่ภูเก็ต
จริงนะครับ ไปอยู่ภูเก็ตครับผมก็
ไซอะพอพอแม่ทำงานที่นู่นเนาะลูก
พ่อแม่ไปทำงานภูเก็ตครับผมใช่ครับเราทำไมผีถึงได้ไป
อ๋อ
อยู่นั่นนะครับนครศรีธรรมราชนะครับ
ตามพ่อไป
อ๋อแล้วแม่ตามไปไหมครับ
<laughs> ตามพ่อไปเหมือนกันแม่ก็ตามไป
<laughs> โอเคครับ
แม่ไม่ตามไปไม่ได้แม่กลัวว่าเดี๋ยวเมียเผลอแล้วเจอกันไง
นั่นไง
แม่ก็เลยตามไปด้วยอะไรอย่างนี้
เพลงนี้เหมาะเหมาะกับทุกยุคทุกสมัยนะครับ
ใช่ไหมกลัวว่าแฟนจะเผลอแล้วเดี๋ยวไปเจอคนอื่นไม่ได้เลยทีเดียวเชียวนะคะอ่ะ
<laughs> ครับผม ครับ
รู้ถึงจุดเริ่มต้นแล้วเริ่มที่จะเข้าไปเป็นศิลปินตั้งแต่อายุเท่าไหร่
เริ่มมาร้องเพลงตอนอายุ ยี่สิบเอ็ด
อืม
ปีครับผม
ยี่สิบเอ็ด
ใช่ครับ
ตอนนั้นรู้สึกไหมว่ามันเป็นอะไรที่ยากสำหรับเรา เพราะว่าตัวเราเองเราก็ไม่ได้มาทางด้านแนวแนวดนตรีแนวการเป็นนักร้องเลย
ตอนแรกนี่แบบว่าตื่นเต้นมาก
อ่า
ว่าจะทำได้หรือเปล่า แต่ด้วยความที่ว่า คิดว่าเอาหน่ามันมันไม่ยากเกินอะไรความสามารถหรอกลองเลยดูสักตั้งหนึ่ง
อ่า ค่ะ
ก็ลองไปร้องดูครับผม
อืม
เพลงแรกใช้เวลาอัดสองชั่วโมงครับผม
เฮ้ยทำไมมันเร็วขนาดนั้นน่ะ
ใช่ครับคิดว่าเฮ้ยมันไม่ยากอย่างที่เราคิดเลย
อ๋อ อ่า
ครับผม
คืออาจจะเป็นอะไรที่เขาเขาดูแล้วว่ามันเหมาะกับ character ของเราแบบนี้เออ
ใช่ครับพอดีเขาเลือกเพลงมาแบบตรงกับ character ด้วยแล้วก็ ร้องแบบยังไม่ยากเกินสำหรับนักร้องใหม่นะครับเรียกได้ว่าเป็นเพลงที่ว่า
ค่ะ
ยังไม่ก้าวเข้าไปเป็นลูกทุ่งจ๋าแต่แบบยังก้ำกึ่งระหว่างเพื่อชีวิตเลยได้ทำให้เราแบบสามารถที่จะขับร้องออกมาได้แบบไม่ยากเกินเกินไป
อืม อืมสองชั่วโมงนี่ถือว่าเร็วมาก
เร็วมากครับยังตกใจมากเจ้าของค่ายก็แบบตกใจมาก
ถือว่าเร็วมากเออ อ่า
เพลงเพลงแฟนเผลอเจอกันเนี่ย แต่งโดยอาจารย์บอยเขมราชครับผมและเรียบเรียงดนตรีโดยอาจารย์มาร์คใบเตยครับผม
ค่ะ อืม ถามอาจารย์บอยไหมว่าทำไมมองหน้าเราปุ๊บจะต้องแฟนเผลอแล้วเจอกัน
เขาว่าหน้าตาอย่างนี้ก็น่าจะไปไปแนวอย่างนี้ครับผม
หน้าตากระล่อนอะไรอย่างงี้ <laughs> ไม่ใช
<laughs> หน้าตาที่ใส่ดีครับผมแล้วแต่มาร้องเพลงว่าสอนเนี่ยครับสอนว่า
่ เออ
ไม่ดีนะอย่าทำอย่างนี้เลยแค่คิดนะ
หน้าตาเขาเป็นคนมีเสน่ห์หน้าตาดู
<laughs> ขอบคุณครับ
คือผู้ชายเจ้าชู้เนี่ยส่วนใหญ่จะต้องเป็นผู้ชายที่มีเสน่ห์ อย่าอย่ามองผู้ชายเจ้าชู้ไม่ดีนะคะ คือเหมือนจะเจ้าชู้แต่ไม่ได้เจ้าชู้
ใช่ครับ
เราดูว่าเป็นผู้ชายที่แบบมีเสน่ห์ อาจารย์ก็เลยมองว่าอ่ะน่าจะเหมาะกับเพลงนี้นะคะ สุดท้ายแล้วก็ทำออกมาได้ดีสองชั่วโมงผ่านไปเรียบร้อย
ขอบคุณพิธีกรมากครับผมที่ช่วยทำให้ผมดูดีขึ้นครับ
ช่วยอวยกันนิดนึงอะไรอย่างงี้ไม่ไม่ไม่เราพูดความจริงอ่ะทีนี้ปล่อยเพลงแรกมาสักระยะหนึ่ง
<laughs> โอเคครับผม
feedback เป็นยังไงบ้างกับการที่เราได้เข้ามาเป็นนักร้องหน้าใหม่ตอนนั้น
ปล่อยไปสักระยะหนึ่งนะครับก็ถ้า
เออ
เป็นเพลงที่เรียกว่าทำให้คนได้ได้รู้จักตัวเรามากดีกว่าครับเพราะว่า
เออ
ตัวเพลงเนี่ยเราอาจจะยังขับร้องได้ไม่เท่ากับศิลปินแบบมืออาชีพอะไรอย่างนั้นนะครับแต่ว่าเป็นเพลงที่สามารถเปิด
อืม
present ตัวเราเองสามารถให้ทุกคนได้รู้จักตัวเรามากขึ้นครับ
ก็เริ่มเริ่มที่จะแบบมีคนรู้จักจากเพลงแรก
ใช่ครับ
พูดถึงการทำงานในห้องอัดนิดนึงว่ามันมันเป็นยังไงบ้าง
ตอนเข้าไปเราก็ไม่รู้เลยว่าเราต้องทำยังไงบ้าง
อ่า
เราก็ ไปแบบงงๆอะครับเขาสั่งให้ทำอะไรเราเราก็ทำอย่างนั้น
อืม เพราะเราไม่เคยเป็นนักร้องมาก่อนไม่เคยห้องอัดมาก่อน
ใช่ครับไม่มีอะไรสิ่งเพราะว่าอย่างนี้นะก็อย่างนั้น
อ่า
ทำตามหมดนะครับ
ทำตามหมดเลยอาจจะว่าไปแล้วจริงๆแล้วเพลงแรกเป็นเพลงช้า
ใช่ครับผม มีเดียมมีเดียมครับผมมีเดียม
มีเดียมเนาะจริงๆแล้วเราถนัดแนวไหนมากกว่ากัน
จริงๆแล้วเหรอครับก็ อยากจะร้องเพลงเร็วๆก่อนครับผมเพราะว่าเสียงเราแบบจะแบบแนวแข็งๆแบบคนใต้นะครับ
อืม อ่า
มาร้องแบบหวานๆก็ยังแบบยังไม่ค่อยถนัดด้วยลูกทุ่งเพราะลูกทุ่งเนี่ยจะหวานแล้วจะหวานมากหวานแบบเยิ้มแบบ
อ๋อ พันนีดีว่าแหละคนใต้นี่เขาว่ากันแรงไม่ใครฉับ
ยังไง ครับ ใช่เขาเรียกว่า
มีปัญหากับการร้องเพลงไหมอ่ะ
ทองแดงนั่นทองแดง
ทองแดงล้นกัน เยอะไหม
ตอนแรกๆก็ เยอะครับแต่หลังๆก็คือพัฒนาดีขึ้นเรื่อยๆแล้ว
อ่ามีมีประโยคไหนที่ที่มันยากสำหรับ เราซึ่งเป็นศิลปินคนใต้อ่ะ
ถ้าเกิดเพลงแรกใช่ไหมครับ
เออแบบประมาณว่าทองแดงล้วนนี่แรงไม่ฉับเลยนี่ถอนเนียน
ก็จะมี แฟนเพลอที่จริงมันแฟนเพลอแต่ถ้าคนตแฟนเพลอแล้วค่อยมันจะไปอย่างนี้เมื่อตอนแรกๆจะแบบจะร้องเพลงแบบแข็งมากเลยครับแล้วมันจะร้องแฟนเพลอแล้วค่อยเจอกันแต่พอ
อ่า อ่า อ่า
เราได้เรียนรู้แล้วร้องมาพัฒนาเปลี่ยนเป็นแฟนเพลอแล้วค่อยเจอกัน
อ๋อมันก็จะมีความนุ่มนวลความ smooth
ใช่ครับผมใช่
แตกต่างจากตอนแรกคือคนเอ่อคนใต้เราจะพูดแบบแข็งแข็งห้วนๆอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีปัญหาตรงนั้น
ใช่ ใช่ครับแฟนเพลอเราเจอกันประมาณนี้
แฟนเพลอเราเจอกันนะคะอ่ะพูดถึงเพลงแรกไปแล้วจริงๆเราก็มีซิงเกิลต่อๆมาที่ปล่อยมาเรื่อยๆเพลงที่สองของเราในตอนนั้นคือเพลงอะไร
เพลงที่สองชื่อเพลงว่าเป็นแฟนกันไหม
ไอ้เมื่อกี้แฟนเผลอแล้วเจอกัน
ใช่ครับ
ตอนนี้มาถามสาวๆเลยเป็นแฟนกันไหมประมาณไหนอะเพลงนี้แนวไหนเรา
ใช่ครับเพราะว่า เราเริ่มจะรู้แล้วว่าไปรักแฟนชาวบ้านไม่ดีเราก็ไปหาคนแบบเป็นแฟนเราจริงๆดีกว่าครับผมก็จะเป็นแนวแบบว่า
อ่า เออ
เดิมครูเพลงเนี่ยเขาแต่งชื่อ อาจารย์ เข้มมณฑลครับผมขอขอโทษกัน
อาจารย์เข้มอย่าลืมชื่ออาจารย์เด็ดขาดเดี๋ยวอาจารย์มีงอนด้วยนะบอกเลย
<laughs> อันอันนี้สามารถสามารถตัดตัดได้ได้ใช่ไหมครับ
ไม่ตัดค่ะเราเอาธรรมชาติล้วนๆนะคะ
<laughs> โอเคครับผม
<laughs> อาจารย์เข้ม
เปล่าครับเป็นเล่นมุกครับให้ให้ฮากันนิดนึง
อ่าอ่าให้หายหานิดนึงนะคะหายใจก็ไม่ทั่วท้องเลยทีเดียวเชียวนะคะอาจารย์เข้มแต่งเพลงนี้
<laughs> ครับผม <laughs> ครับผม อาจารย์เข้มมณฑลครับผมเป็นคนแต่งเพลงนี้เขาบอกว่าแต่งเพลงนี้ขึ้นมาเนี่ยเนื่องจากว่า
ค่ะ
เขาเนี่ยไปรักสาวใต้ครับผมแล้วอยากจะ
อืม
สื่อให้สาวใต้แบบได้รู้ว่าเขารักแต่ก็ พูดภาษาใต้ยังไม่ชัดใช่ไหมครับยังไม่ได้ชัดยังไม่ชัดเป็นภาษา
อืม ยังไม่ชับ
ยังยังไม่ชัดครับผมยังไม่ถนัดครับผมก็
ยังยังไม่ถนัดยังไม่ถนัดเออ
เลยแบบว่าอยากหาหนุ่มใต้มาแล้วมาเจอผมพอดีก็เลยว่าโอเคตรงจังหวะได้เป็นเพลงของเราเลย
อ๋อเลยเป็นแฟนกันไหมนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ฟังกันอย่างแน่นอนในช่วงหน้ากับเพลงนี้เป็นแฟนกันไหมในเวอร์ชั่นสดๆนะคะของหนุ่มเม่นเลยทีเดียวแล้วก็ยังมีอีกหลากหลายเรื่องราวที่น่าสนใจของผู้ชายคนนี้ด้วยนะคะติดตามแล้วกันในช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับผม ใช่ครับ
ปกติอีฟจะเป็นคนที่อ่านหนังสือดึกๆ แล้วก็เป็นคนที่ตื่นเช้า เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้อีฟเนี่ยรู้สึกแบบสมองตื้อๆ แล้วก็ไม่ bright ตัวช่วยในการดูแลรักษาสุขภาพของอีฟนะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ น้ำมังคุด วาย ทู ซี ค่ะ ซึ่งมีเซนโทนนะคะที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระสำคัญนะคะ ยังจะทำให้ผิวพรรณของอีฟเนี่ยสดใสเปล่งปลั่งขึ้นอีกด้วยค่ะ
ตั้งแต่เจอน้องพี่อยากบอกว่ารักตั้งหูอยากให้เธอได้รับได้รู้พี่เบาอยู่ตรงนี้ไม่ไกล แอบกระไปฝันถึงทุกวันไม่เคยจางหายเธอคิดถึงฉันบ้างหรือไม่อยากได้ใจของเธอมาแล วันน้องสาวมีแฟนหรือยัง ถ้ายังมารักกับฉันเอาไหม จะดูแล รักน้องไม่เปลี่ยนไป สัญญาจากใจดวงนี้ หากน้องมองเห็นอยากเป็นแฟนพี่บ่าวหรือเปล่าในคืนนี้พี่นอนนับดาวอยากได้สาวเข้ามาเติมฝัน เป็นแฟนกันไหมพูดจากใจใช่เพียงลมผ่านหากวันน้องก็คิดเหมือนกันสองเรานั้นคงได้สมใจ วันน้องสาวมีแฟนหรือยัง ถ้ายังมารักกับฉันเอาไหมจะดูแล รักน้องไม่เปลี่ยนไป สัญญาจากใจดวงนี้ ว่าน้องสาวมีแฟนหรือยัง ถ้ายังมารักกับฉันเอาไหม จะดูแล รักน้องไม่เปลี่ยนไป สัญญาจากใจดวงนี้ หากน้องมองเห็นอยากเป็นแฟนพี่บ่าวหรือเปล่าในคืนนี้พี่นอนนับดาวอยากได้สาวเข้ามาเติมฝัน เป็นแฟนกันไหมพูดจากใจใช่เพียงลมผ่านหากวันน้องก็คิดเหมือนกันสองเรานั้นคงได้สมใจ เป็นแฟนกันไหม อยากชวนน้องมาเป็นแฟน เป็นแฟนกันไหม
ตามสัญญาเลยนะคะเมื่อกี้เราได้ฟังกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะกับเพลงนี้เป็นแฟนกันไหมเป็นเพลงที่สื่อถึงภาษาใต้ได้อย่างชัดเจนเลยทีเดียวนะคะเอาล่ะเรามาพูดคุยกันต่อเพลงเมื่อสักครู่นี้ได้ฟังกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วพูดถึงซิงเกิลแรกกับซิงเกิลที่สองระหว่างแฟนเผลอแล้วเจอกันกับเป็นแฟนกันไหมอันนี้อยากว่ากันนะ สองเพลงนี้
เรียกได้ว่าเพลงเพลงนี้ซ้องอยากว้าครับผมเพราะว่ามันเริ่มแบบ
อยากว่าตรงไหน
มีความหนุ่มนวลคือว่าเป็นแฟนกันไหมแบบเราต้องไปอ้อนไปอ้อนเขานะครับไปขอเขาเป็นแฟนเราแบบ
ค่ะ อ่า
มันแบบแฟนเพลอไม่ได้ละ
อ่า
ต้องแบบ เป็นแฟนกันไหม
อ่า
อ่าหวานหวานมันก็เลยแบบต้องพยายามพัฒนาตัวเองมากขึ้น
จริงๆแล้วโดยส่วนตัวสองเพลงนี้เรารู้สึกว่าถนัดเพลงไหนมากกว่ากัน
ถ้าตอนนี้ถนัด เพลงเป็นแฟนกันไหมเพราะว่าจะใช้แบบร้องร้องบนตามเวทีบ่อย
อ๋อ
เพลงนี้นะครับเพราะว่า มันจะแบบน่ารักน่ารักกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเหมาะเหมาะสมกับหน้าตาเนี่ยครับ
หน้าตากุ๊กกิ๊กมากเลยทีเดียวเหมาะสมมากนะ
<laughs> ครับผม
อ่ะนี่ก็คือสองเพลงที่วันนี้ร้องสดๆให้ได้ฟังกันนะคะแต่ว่าพูดถึงเพลงที่สองเนี่ยค่อนข้างจะชัดเจนว่าจะมีการสอดแทรกแล้วก็ใช้คำซึ่งเป็นภาษาใต้เยอะพอสมควร feedback ของแฟนเพลงที่เป็นคนใต้เป็นยังไงบ้าง
ก็เราได้ตีตลาดใต้มากขึ้นครับผมทำให้แบบว่าเพลงเราเนี่ยสามารถไปเปิดในคลื่นวิทยุทางใต้แล้วก็ทำให้คนใต้รู้จักเรามากขึ้น
อ่า มากขึ้นแต่จริงๆแล้วแฟนๆก็ไม่ใช่เฉพาะทางภาคใต้อย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ครับในกรุงเทพในภาคอื่นก็มีครับผม
เขาเขาเขางงไหมมาเจอแบบเป็นแฟนกันไหม
ก็จริงๆแล้วมันไม่ไม่ไม่ถึงกับภาษาใต้ที่ว่าฟังยากแบบ
อ๋อ
คนทั่วไปก็ฟังกันรู้เรื่องใช่ครับรู้เรื่อง
ก็พอจะรู้เรื่องอยู่นะคะอ่ะย้อนไปในช่วงวัยเด็กนิดนึงจริงๆแล้วผู้ชายคนนี้อย่างที่เราบอกว่าเป็นคนที่มากความสามารถจริงๆมากความสามารถมากก็คืออย่างที่เราบอกว่าเคยผ่านการเดินแบบการเล่นหนังมาแล้วนะคะรวมถึงการเป็นนักร้องด้วยเราก็เลยอยากจะรู้ว่าชีวิตวัยเด็กในช่วงที่อยู่ที่จังหวัดภูเก็ตเนี่ยตอนนั้นเป็นยังไงบ้างเป็นสมัยเด็กนี่แสบซนอย่างนี้ไหม
ขอบคุณครับ <laughs> สมัยเด็กจริงๆแล้วเป็นคนขี้อายมากครับ
ขี้อาย
ขี้อายมากครับ
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
อ๋อ
จริงๆแล้วสมัยเด็กนี่แบบว่าเป็นคนที่แบบไม่ขายห้านทำไรเลย
ไม่ห้ามทำอะไรเลย
ไม่ไม่ค่อยประกวดไร
อ๋อ
นานๆที่ว่าจะแบบว่า ยากแบบว่า ยากแบบลองแร่ลองทำแร่ถึงจะแบบกล้าขึ้นมาครับผม
อ๋อ อ๋อจริงๆจริงๆค่อนข้างจะคล้ายนะ
ใช่จริงๆเราขี้อาย
เหมือนอูเองสมัยก่อนตอนเด็กก็อายขี้อายเหมือนกัน
เฮ้ยนี่ ชื่ออูเหรอครับ
ชื่ออูค่ะ
ผมเคยมีแฟนชื่ออูเหมือนกันครับ
เหรอคะบอกแล้วคนชื่ออูสวยทุกคนแหละบอกเลยเออ
ใช่ครับผม หน้าตาคล้ายๆพิธีกรเลยครับ
จริงเหรอคะสุ
จริงครับผม
มีใครสวยสู้พี่ไม่มีหรอกอาจจะคล้ายเฉยๆแค่คล้ายแต่พี่สวยกว่าพี่ว่า
<laughs> แค่คล้ายครับโอเคครับผม สวยที่สุดแล้วครับนี่
<laughs> แซวกันเล่นๆอะตอนเด็กๆตอนนั้นก็ถือว่าเป็นคนที่ทำคือขี้อายแต่ว่าได้ทำกิจกรรมโรงเรียนบ้างใช่ไหม
<laughs> ครับ ขี้อายครับ ก็จะแบบว่า อาจารย์เขาจะแบบขอให้ช่วยทำกิจกรรมโรงเรียนบ่อยแบบเดินถือไม้คทา
อ๋อ อ่า
เป็นพิธีกร
อ่า
แล้วก็ present อะไรเพื่อนๆก็แบบอยากจะให้เราออกไปเราออกไปอย่างเงี้ย
คือลักษณะไฟบังคับ
ไปบังคับแบบ
ซึ่งซึ่งเป็นเหมือนกันพอพออาจารย์บังคับให้ทำปุ๊บมันก็จะกลายเป็นว่าความกล้าเราก็จะมาเองเราคุ้นเคย
เฮ้ยออกไป มันก็เหมือนกับฝึกเรามากขึ้นเหมือนกับ
อ๋อ
ทุกห้องจะต้องส่งประกวดแบบ ดาวโรงเรียนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับเดือนโรงเรียนอะไรอย่างนี้เราก็แบบจะโดนบังคับไปอย่างเนี้ยว่า
อ่า โดนบังคับ
บอกว่าจะได้ห้าคะแนนถ้าไม่ได้นะห้องแบบ จะโดนหักคะแนนอะไรอย่างนี้เพื่อนๆก็จะบังคับเราอะไรอย่างนี้ใช่ครับ
แนวไฟบังคับเลยเออแล้วสุดท้ายก็กลายเป็นความชอบ
ใช่ครับ
นะคะอ่ะพูดถึงตอนอยู่ภูเก็ตบ้างดีกว่าถือว่าเราเป็นหนุ่มฮอตในโรงเรียนไหม
ฮอตไหมล่ะครับก็ไม่รู้ว่าฮอตหรือไม่ฮอตนะครับ
อ่า
ก็เรียกได้ว่าก็มีสาวตามกรีดอยู่เรื่อยๆ
ไอ้
<laughs> ไม่ใช่ครับ
สาวตามกรี๊ดอยู่เรื่อยๆอย่างน้อยก็มีแฟนคนหนึ่งชื่ออุเนี่ยแหละนะคะ
<laughs> ล้อเล่นครับผม ใช่ครับ
อ่ะพูดถึงชีวิตครอบครัวกันบ้างดีกว่าอยู่ทางใต้เนี่ยโดยส่วนใหญ่เขามองว่าการประกอบอาชีพอ่ะก็จะเป็นแบบชาวสวนยางบ้างทำประมงบ้างที่บ้านประกอบอาชีพอะไร
ที่บ้านทำโรงแรมครับผมไม่ไม่ใช่เป็นเจ้าของโรงแรมนะครับคุณพ่อคุณแม่
อ๋อเหรอคะกำลังจะแบบ ของโรงแรมอ่ะยังไงคะ
<laughs> ถ้าเกิดถ้าเป็นอย่างนั้น ผมว่าคุณนุคงจะแบบพร้อมที่จะ อันนั้นกับผมใช่ไหมครับ <laughs> ไม่ใช่
<laughs> อะไรคะอันนั้นคืออะไรคะ <laughs> ไอ้ยาเออยังไงยังไงตกลงยังไงพูดให้เคลียร์ซีเรื่องของธุรกิจโรงแรมเนี่ย
คือว่าเป็นคู่ชีวิตไม่ใช่ล้อเล่นครับผม แหม คือว่าคุณพ่อคุณแม่ทำงานโรงแรมครับผมทำงานโรงแรม
ค่ะอ๋อทำงานที่โรงแรมเพราะว่าที่ภูเก็ตเนี่ยก็จะมีโรงแรมเยอะเยอะมากโอ้
ใช่ครับ โรงแรมเยอะมากครับผมเรียกได้ว่าเป็น ธุรกิจหลักๆเพราะว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวหลักของประเทศเลยแล้วก็ขึ้นชื่อของติดอันดับโลกด้วย
อืม ค่ะ โอ้โหจริงๆอย่างนี้ดีกว่าในฐานะที่เราเองเนี่ยก็ไปโตที่ภูเก็ตอยู่ที่ภูเก็ตถ้ามีคนที่เขาอยากจะไปเที่ยวภูเก็ตเนี่ยอยากจะแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวแห่งไหน
ใช่ครับภูเก็ต มีอยู่หาดหนึงครับที่ผมประทับใจมากเลยคือชื่อว่าหาดในหาดครับผม
อ่า หาดในหาดคืออะไรทำไมถึง present อันนี้
คือว่ามัน
มันมีความพิเศษยังไง
มันค่อนข้างจะแบบนักท่องเที่ยวรู้จักน้อยนะครับจริงๆแล้วเพราะว่ามันเป็นหาดที่ว่า
อ่า
อยู่ค่อนข้างจะลึกเข้าไปแบบต้องขึ้นเขาไป
อืม คือแค่ชื่อก็น่าสนใจแล้วหาดในหาด
ใช่ครับ มันจะมีหาดเล็กๆซ่อนอยู่ในทะเลอีกทีหนึ่งพอทะเลปุ๊บแล้วก็จะมีน้ำมีร่องให้น้ำทะเลแบบซัดเข้ามาจะมีหาดแยกออกมาอีกทีหนึ่งมันจะแบบเป็นธรรมชาติแล้วก็ค่อนข้างจะเงียบเงียบเงียบสงบคนไทย
อ๋อ อืม อยู่ที่อำเภออะไรอยู่อยู่อำเภออะไรอ่ะ
อยู่ ย่ำไม่ได้อยู่นานแล้วผมลืมแล้วครับ
<laughs> ไป search หาเอาละกันนะคะจำชื่อให้ดีชื่อว่า
<laughs> ใช่ครับชื่อว่าหาดในหาดครับ
หาดในหาดหาดในหาดนั่นเองอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนะคะก็ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่อูได้ยินเป็นครั้งแรก
ครับ ครับ
แต่เขาบอกเลยว่าที่นี่นี่แบบโอ้โหน่าไปมากเพราะว่า
เรียกได้ว่าถ้าคนแบบรักความ
เออ
เป็นส่วนตัวนะครับแบบธรรมชาติจริงๆไปดูครับผม
อืม ต้องไปต้องไปเอาล่ะนี่ก็คือเรื่องราวของผู้ชายคนนี้นะคะแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเพราะว่าวันพรุ่งนี้ต่อเช้าต่อเช้าเขายังอยู่กับเราเลยนะคะอยู่อีกวันหนึ่งสองวันเลยเต็มๆนะคะต่อเช้าก็จะมีเรื่องราวนะคะให้เราได้ติดตามกันอีกเพราะว่าจริงๆแล้วผู้ชายคนนี้อย่างที่เราบอกว่าเคยนี่นี่ดูจากตรงนี้นะคะเขาบอกว่าเป็น
ครับ ครับผม
Supernatural ที่ส่งไปประกวดในเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานด้วยคือหมายถึงตัวภาพยนตร์ใช่ไหม
ใช่ครับเป็นตัวภาพยนตร์ครับ
โอ้โห เนี่ยสิ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวติดตามแล้วกันในวันพรุ่งนี้นะคะ ส่วนช่วงหน้าคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะให้หนุ่มคนนี้เนี่ยแหละในฐานะที่เป็นคนใต้คนจังหวัดภูเก็ตต้องมีภาษาภาษาใต้มาฝากกัน
ครับผม
คือจริงๆแล้วคนใต้เนี่ยก็จะมีสำเนียงแล้วก็อาจจะมีคำพูดในแต่ละจังหวัดที่แตกต่างกันด้วย
ครับ
แต่วันนี้หนุ่มภูเก็ตคนนี้จะมีคำใต้อะไรมาฝากต้องติดตามในช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะ
ปกติอีฟจะเป็นคนที่อ่านหนังสือดึกๆ แล้วก็เป็นคนที่ตื่นเช้า เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้อีฟเนี่ยรู้สึกแบบสมองตื้อๆ แล้วก็ไม่ bright ตัวช่วยในการดูแลรักษาสุขภาพของอีฟนะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ น้ำมังคุด วาย ทู ซี ค่ะ ซึ่งมีเซนโทนนะคะที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระสำคัญนะคะ ยังจะทำให้ผิวพรรณของอีฟเนี่ยสดใสเปล่งปลั่งขึ้นอีกด้วยค่ะ
เราเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการน้องเน่งน้องแกลนะคะเอาล่ะตามสัญญาอย่างที่เราบอกนะคะว่าแขกรับเชิญทุกคนที่มาในรายการส่วนใหญ่เป็นคนใต้
คนใต้หมดเลยใช่ไหมครับส่วนใหญ่
คนใต้ทุกคนก็ต้องมีคำใต้มาฝากกันเอาวันนี้
ครับผม
ข้อข้อสักคำสักประโยคละกันนำเสนอคำว่า
วันนี้น้องเนชชาขอเสนอคำว่า
น้องณชชาน้องณชชาเจอแดดเยอะเกินไปหรือเปล่าในช่วงนี้
เอาไม่ใช่ใช่ไหม <laughs> เอาไม่ใช่ ครับก็ข้อนำเสนอคำว่าพักแวนครับผม
พักแหวน
ใช่ครับ
แหวนนี่นะ
ใช่ครับพักแวนนี่แหละครับ
คืออะไรอ่ะ
ไม่ถึงใบบัวบกครับผมแก้วจานแก้การช้ำใน
อ๋อ อ๋อฟังเพลงละกี้แฟนเพลอเราเจอกัน
สรรพคุณกับสรรพคุณ ใช่
ก็ไปทำให้คนที่เขาเอ่อมีคู่มีครองอยู่แล้วเขาก็อาจจะอกหักได้
ใช่ครับแต่ว่าในเมื่อเราแบบว่าทำต้องทำใจเพราะว่าเขามีแฟนแล้ว
อ่า
ผ่าซ้อนว่าไม่ดีนะครับผม
ไม่ดี
ไม่ดีเพราะฉะนั้นก็กินใบบัวบก
รักษาการช้ำใน
รักษาการช้ำในไปก่อนครับ
ไม่นะเข้าใจไหม
พอพอจะเข้าใจกันจะ
<laughs> ก็ก็ประมาณว่าไปรักแฟนคนอื่นเขาอย่างนี้เขาก็มีเจ้าของอยู่แล้วยังไงเขาก็ไม่สามารถมาคบมารักเราได้ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคืออาการช้ำในอ่ะดังนั้นก็ต้องกินผักแหวนอ่า
<laughs> ใช่ครับ ใช่ ใช่ รักคนมีเจ้าของนะครับ
รักคนมีเจ้าของไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ใครที่รู้สึกอกหักฟกช้ำช้ำในอย่างนี้นะคะก็ต้องกินผักแหวน
ใช่ครับ พักแวนครับผม
ร่อยไหมอ่ะเคยกินไหม
ก็เคยกินครับผมแต่ก็กินไม่ใครเป็นครับ
กินไม่ค่อยเป็นนะคะจริงๆแล้วเขาไม่เคยอกหักไงเขาไม่ค่อยอกหักสักเท่าไหร่มีแต่ทำให้คนอื่นเขาช้ำรักก็เลยไม่ค่อยได้กินบ่อยอะไรอย่างนี้
<laughs> ครับผม แต่คนชื่ออูนี่ไม่เคยทำมันช้ำรักเลยนะครับผม
ไอ้ นี่สิอวยกันตลอดเวลาเอาอย่างนี้แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนอกจากคำว่าผักแว่นแล้วเนี่ยนะคะก็สามารถที่จะไปหารับประทานกันได้เพราะว่าตามร้านอาหารของชาวปากใต้เนี่ยเขาจะมีผักใบบัวบก
<laughs> รอเล่นครับผม ใช่ครับ
เป็นเป็นผักเครื่องเคียงนะคะเครื่องเคียงที่อยู่ตามแบบตามร้านอาหารใต้จะมีเยอะมากต้องกินผักเยอะๆนะคะส่วนคำใต้ที่อยู่ในเพลงในวันนี้ตามชื่อเลยเป็นแฟนกันไหม
ใช่ครับผม เป็นแฟนกันไหม
อ่ายกตัวอย่างประโยคที่ตา
ยกยกมันเพื่อครับ
ยกตัวอย่างประโยคกันเอาเป็นแฟนกันไหมอย่างเช่นเดินไปเจอสาวๆแล้วก็เดินเข้าไปถามบอกว่าเป็นแฟนกับพ่อไหมคนนี้
<laughs> อ๋อประมาณนั้นใช่ไหมครับ
ไม่ต้องแล้วพี่ยกตัวอย่างไปเรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs>
<laughs> โอเคครับผมตามนี้เลยนะครับ
เป็นแฟนกันไหมก็คือตามชื่อจริงๆคนคนภาคกลางค่อนข้างจะคุ้นเคยอยู่แล้วแหละก็แปลว่าเป็นแฟนกันไหมจ๊ะ
<laughs> ครับผม ใช่ครับ
ประมาณนี้เลยทีเดียวนะคะ
เป็นแฟนกันหรือเปล่า
เอ
ยังโสดอยู่นะอะไรอย่างนี้
อ อ่ะนี่ก็เป็นคำใต้จากหนุ่มภูเก็ตคนนี้เลยแต่ว่าพรุ่งนี้อย่างที่เราบอกนะคะว่าเขาจะยังไม่กลับไปไหนยังอยู่ที่นี่นะคะทั้งวันศุกร์แล้วก็วันเสาร์ต่อเช้าก็อยู่นะคะพรุ่งนี้ก็ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจนำมาฝากกันด้วยในรายการน้องเนงน้องแกละแต่ว่าวันนี้มาโชว์เพลงสองเพลงและฝากผลงานหน่อยแล้วกันเนอะ
ใช่ครับ ได้นะครับผมก็ขอฝากไว้ด้วยครับกับผลงานเพลงที่เร็วๆนี้จะปล่อยออกมาครับผมชื่อเพลงว่า
ค่ะ อ่ะ
มือใหม่หัดรักครับผม
มือใหม่หัดรักด้วย
เรียกว่าตอนนี้กำลังเตรียมทำ เอ็ม วี อะไรอยู่นะครับผมก็
ค่ะ
ไม่นานเกินรอครับ
อ่า เดี๋ยวเราก็จะมาพูดคุยกันในวันพรุ่งนี้ต่อนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ฝาก follow กันได้หลากหลายช่องทางเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็แน่นอนอย่างที่เราบอกพรุ่งนี้กลับมาเจอกันได้ใหม่นะคะ เป็นประจำเลยศุกร์เสาร์เวลาเดิมแบบนี้ค่ะ ในช่วงวันทิ้งเทียนจนถึงบ่ายโมง วันนี้ขอบคุณเม่นด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
พรุ่งนี้ยังคงอยู่ต่อกับเราเหมือนเดิมนะคะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ที่นี่ที่เดิมทาง
ับ โอเคครับผม
ซี ที เอช ลูกทุ่งเงินล้านวันนี้ลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เธอเปลี่ยนไปชอบเกาหลีสไตล์อย่างพี่ดูแล้วเฉยเกินไป บอกต้องคิมฮายอนจุง สไตล์วัยรุ่นบอกว่าทันสมัย หรือว่าจะเป็นคิมบอม เธอบอกว่ายอมยกให้เลยหมดใจ ดูหล่อดูเท่ดูดี สไตล์เกาหลีเธอบอกว่าโดนโดนใจ หล่อ ไม่พอเหรอ หรืออยากเจอคนที่หล่อกว่า อย่างฉันมันไม่เข้าท่าหล่อไม่เข้าตาก็หาใหม่เลยเธอ